สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมาแนะนำอาหารที่เป็นอาหารยอดฮิตของ ชาวเวียดนามนะครับ คือเฝ่อบ่อนะครับหรือเฝ่อบ่อ เฝ่อบ่อนี่เป็นของโรงแรม สปอร์ตโฮเทลนะครับ อยู่ที่เมืองฮานอย เฝ่อบ่อ ในรูปนี้จะมี เส้นเฝอนะครับ เส้นเฝอนี่เส้นนุ่มมาก แล้วก็จะมี เนื้อวัวนะครับเนื้อวัวเปื่อย ตุ๋นให้เปื่อยนะครับ แล้วก็มีหัวหอมแล้วก็ต้นหอมนะครับ เครื่องปรุง ของเฝ่อบ่อที่เวียดนามนั้นจะมีมะนาวกับพริกนะครับ ก็ มีเครื่องปรุง เส้นที่ เส้นเฝอนะที่นี่จะทำได้เหนียวนุ่มมากนะครับ แล้วก็น้ำซุปก็ จะออก จืดๆหน่อยเพราะนั้นเราจะต้อง ถ้าท่านใดชอบเปรี้ยวกับเผ็ดก็เติมพริกกับมะนาวไป หรือบางทีก็มีน้ำส้มด้วย ก็มีน้ำส้มให้ด้วย นะครับ ก็ท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวฮานอยเวียดนามนะก็มาลองชิมเฝ่อบ่อได้นะครับ อันนี้ผมจะเติมพริกเติมมะนาวไปนะครับ ผมจะชอบ เปรี้ยวหน่อย เติมพริกนิด ครับ ทีนี้ก็ทานได้เลยนะครับสวัสดีครับ